อ่าสวัสดีครับชาววัยรุ่นคริปโตทุกคนนะครับพบกับเราอีกครั้งนะครับกับ ImHuman ครับ วันนี้เราก็จะมาเสนอเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ ชื่อเกม Plants versus. Undead นะครับก็เป็นเกมที่อยู่บนเครือของ บี เอส ซี นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็คือ อ่าเราต้องมี MetaMask ก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องมีการลงทุนเริ่มต้น โดยเกมนี้มีการลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้า พี วี ยู นะครับ ซึ่งราคา พี วี ยู ณ ปัจจุบันนี้ก็คือ อยู่ที่ราคา ที่ สิบสาม ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ดอลนะครับ สิบสาม สิบสี่ ดอล ก็คือ สมมติเราตีสัก สิบสี่ ดอลก็คือต้องมีการเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสี่ ดอลคูณ ห้า คูณ สามสิบสาม เท่ากับอ่าค่าต้นทุนเริ่มต้นนะครับ ก็คือประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วเราก็ต้องมีเผื่อค่าแก๊สของ MetaMask อีกนะครับ นะครับ เกมนี้ก็คือหลังจากที่เรา มีทำการแลกเหรียญ พี วี ยู มา ห้า เหรียญแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าบัญชี MetaMask เสร็จแล้ว เราก็เข้ามาที่ หน้าเว็บมันนะครับ แล้วก็กดไปที่ฟาร์มนะครับ แล้วมันก็จะ ให้เราล็อกอินของ MetaMask มานะครับ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีทุนเริ่ม ทุนเริ่มต้นในการเล่นอยู่ที่ ห้า พี วี ยู นะครับ เราก็เอา ห้า พี วี ยู เนี้ยไปแลกเป็น แอล อี นะครับ ซึ่งขั้นต่ำในการแลกก็คือ ห้า เหรียญนะครับ เราก็จะได้มา สามร้อยห้าสิบ แอล อี ก็ confirm นะครับ ไอ้สามร้อยห้าสิบ แอล อี เนี่ยคือเป็นทุนเริ่มต้นในการเล่นเกมนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอา แอล อี เนี่ยไปซื้อวัตถุดิบในการเล่นเกมของเรา ก็กดยืนยัน ครับ ซึ่งเกมนี้วิธีเล่นก็คือสำหรับเริ่มทุน ห้า พี วี ยู ก็คือการรดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็การไล่อีกา ซึ่งการรดน้ำต้นไม้กับการไล่อีกาเนี้ยเราต้องมีการซื้อของก่อนนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ ตะกร้าสีแดงก็คือซื้อน้ำกับซื้อหุ่นไล่กานะครับ ก็ซื้ออย่างละอันก็พอครับ ครับ อย่างละอัน ก็คือของจะมาเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีน้ำเอาจะรดน้ำได้หนึ่งร้อยครั้งกับไล่อีกาได้ยี่สิบครั้งนะครับ ซึ่งเกมนี้ปกติมันจะลัดลดน้ำได้วันละสิบห้าครั้งนะครับ แล้วก็ ไล่อีกาได้วันละห้าครั้งครับ ซึ่งการที่จะเราจะไปหาต้นไม้ที่จะไปรดน้ำหรือไล่อีกานั้นเราก็ต้องมากดตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติเราก็จะมาหาแลนกันนะครับว่า มีแลนไหนบ้าง ถ้าแลนไหนเข้าได้มันจะขึ้น visit ตรงนี้นะครับ พอเข้าไปแล้วก็จะเจอต้นไม้ ซึ่งต้นไม้เนี่ยตรงนี้จะมีค่ารดน้ำอยู่นะครับ ว่าต้นไม้ต้นนี้ถูกรดน้ำไปแล้วกี่ครั้ง ถ้าเกิดว่ายิ่งถูกรดน้ำเยอะก็คือเราจะได้ผลตอบแทนกลับมาน้อยนะครับ ถ้าต้นไหนถูกรดน้อยๆเราก็จะได้ผลตอบแทนออกมาเยอะถ้าเกิดตามข้อมูลที่ Discord มันให้ไว้นะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยถูกรดตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบสี่นะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ ขั้นต่ำเก้า แอล อี นะครับ ซึ่งผลตอบแทนเนี่ยมันจะสุ่มนะครับก็คือต่ำสุดเก้า แอล อี มีโอกาสที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไล่ไปยี่สิบเจ็ด สามสิบ สิบสาม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเฉลี่ยค่านี้ออกมาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อครั้ง เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเนี่ยเราลดน้ำต้นที่ศูนย์ถึงยี่สิบสี่เราก็จะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลดต้นที่ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า เราจะได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับก็จะเหลือ หกจุดเจ็ดห้า นะครับก็ลดลำดับมานะครับ ก็ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ครั้งขึ้นไปก็จะได้แค่เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ แต่พอได้มามันก็คงจะปรับเป็นปรับเป็นจำนวนเต็มนะครับ มันก็จะไม่ตรง เนี่ยครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คือพยายามลดหาต้นไม้ที่ต่ำกว่า สี่สิบเก้า นะครับ หรือถ้าดีที่สุดก็คือให้ได้ถึงต่ำกว่า ยี่สิบสี่ นะครับ อ่าแล้วก็วิธีหาอีกาอ่า ปกติอีกามันจะถ้าเกิดอยู่ในแมปก็อยู่บริเวณนี้นะครับอ่าบริเวณนี้ หรือบางคนก็จะมีเทคนิคในการย่อหน้าจอนะครับก็ อ่า ย่อให้เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับเพื่อให้เราเห็นทั้งหมด แล้ววิธีหา ต้นไม้เราจะหายังไงว่าต้นไหนมีน้ำน้อยนะครับปกติทั่วไปเขาก็จะมาเลื่อนหาตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอต้นไม้ที่ถูกใจ แต่เรามีบริการในการหาให้นะครับโดยเป็นโปรแกรมของเราของ ImHuman นะครับ อ่า นี่ครับโปรแกรมของเราก็จะบอกว่าต้นไม้ที่พิกัดไหนนะครับสมมติอันนี้นะครับ พิกัดสิบสาม สิบห้านะครับ ครับเราก็จะไปใส่เลขตรงนี้ครับที่สิบสาม สิบห้า แล้วก็เข้าไปนะครับเนี่ยครับก็จะมีต้นไม้เนี่ยครับเห็นไหม ที่ต้นไม้สี่ ที่น้อยกว่ายี่สิบ อ๋อแต่ถ้าขยายใหญ่ไปมองไม่ค่อยชัด นะครับแล้วก็กดรดน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับก็คือรดน้ำจะได้ขั้นต่ำอยู่ที่เก้า แอล อี นะครับมันก็จะลดไปหนึ่งวันหนึ่งได้สิบห้าก็หมายความว่าเราจะครบตอนที่มัน ที่ถึงแปดสิบห้านะครับ เนี่ยครับเราก็จะมีข้อมูลตรงนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งข้อมูลของอีกาเนี่ยอีกามันจะมาเป็นรอบๆนะครับก็ ตรงนี้ต้อง แย่งกันกดนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้อีกานะครับ เพราะว่าไอ้ทรัพยากรมีจำกัดก็จำเป็นต้องแย่งกันนะครับสิ่งที่เราให้ได้ก็คือเราบอกข้อมูลว่าที่ตรงไหนมี ทรัพยากรยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับแล้วอย่างนี้สมมติเมื่อกี้เราสิบสาม สิบห้าไปแล้วเราก็ไปสิบหก ศูนย์นะครับ สิบหก ศูนย์ นี่ครับนะเนี่ยต่ำยี่สิบสี่นะครับ เก้า แอล อี แล้วก็ลบแปดสิบห้านะครับ นะครับต่ำยี่สิบสี่อยู่ที่ยี่สิบสาม เนี่ยเก้า แอล อี นะครับ ดวงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยี่สิบสาม ศูนย์ นะครับ นี่ครับคือพอเรามีโปรแกรมเราก็จะประหยัดเวลาในการ โอ้เยอะ การรดน้ำแต่ละครั้งก็จะมีคูลดาวน์อยู่ประมาณสิบวินะครับ เนี่ยวิ เจ็ด แอล อี อ่ะเนี่ยครับพอมันทะลุเกินยี่สิบสี่ขึ้นไปครับมันก็จะได้ไม่ถึงเก้าและขั้นต่ำ ขั้นต่ำมันก็ หกจุดเจ็ดห้า ก็น่าจะไปขึ้นไปเป็นเจ็ดครับ ครับเพราะงั้นต่ำยี่สิบสี่นะก็คือจะเป็นต้นไม้ที่ต้องแย่งกันครับ นะครับพอเราเปิดอยู่หน้าเดียวจะช้านะครับปกติถ้าเกิดว่าเรามีคอมหลายจอก็คือโยนไปอีกหน้าหนึ่งก็จะทำงานได้เร็วกว่านะครับ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าต้นไม้มีหลายหน้าเนี่ยครับ เราก็จะอาจจะข้ามไปอันอื่นก่อน นี่ฮะ ลบเก้าสิบหก อืม ความมีต้นไม้เยอะ อ่าหรือถ้าเกิดว่าเราจะหาอีกาก่อนนะครับลบเก้าลบเจ็ด โอเคครับไม่ทัน นี่ครับอีกามันจะมาอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับมีคนแย่งกันเยอะ นะครับถ้าเกิดว่าตามข้อมูลนี้ก็คือถ้าเกิดว่าขั้นต่ำเราได้ข้อมูล อ่า ขั้นต่ำเราลดที่ยี่สิบสี่ ต่ำยี่สิบสี่ทุกต้นนะครับเราก็จะได้อยู่ที่เก้า สิบห้าครั้งเราก็จะได้อยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอล อี นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า แอล อี ก็คือหนึ่งร้อย แอล อี ก็จะได้หนึ่ง พี วี ยู นะครับก็ตีเป็นเงิน เท่ากับ หนึ่งจุดสามห้า พี วี ยู นะครับคูณด้วยตอนนี้คูณที่สิบสี่ดอล ราคาที่ดอลละสามสิบสามบาทนะครับก็จะได้ สี่ร้อยสิบสองบาทนะครับ การลดน้ำที่ขั้นต่ำที่สุดที่เราจะได้ก็คืออยู่หกร้อยยี่สิบสามบาทนะครับที่ต้นไม้ยี่สิบสี่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ทุกต้น แต่ถ้าขั้นต่อไปก็คือยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้านะครับก็อยู่ที่สี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับนี่คือขั้นต่ำถึงค่าเฉลี่ยถ้าถึงค่าเฉลี่ยก็คือสี่ร้อยหกสิบเจ็ดถึง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเราลดได้ยี่สิบสี่ทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับก็คือจะสุ่มอยู่ที่ หกร้อยจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับก็คือมันสามารถสุดได้ขึ้นอยู่ว่าดวงเราดีแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ย เกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมันก็จะทะลุค่าขั้นต่ำที่เราคิดไว้นะครับ และสำหรับปัญหาที่คนส่วนมากเจอนะครับก็คือจะหาอีกาไม่เจอนะครับ อีกาเนี่ยขั้น R อีกาเนี่ยผลตอบ R เรียกว่าไง ก็คือ รางวัลที่จะได้ครับเหรียญที่จะได้เนี่ยมันจะเท่ากับการลดน้ำ สองเท่านะครับสองเท่าของ เหรียญที่ได้จากการลดน้ำนะครับก็คือสิบเก้านี่ก็จะเป็นสิบแปดนะครับขั้นต่ำของอีกาก็จะเริ่มที่สิบแปดจนถึงสามร้อยหกสิบนะครับที่เรทเดียวกันแต่ว่าอีการู้สึกว่าเหมือนจะไม่ต้องสนใจว่า ค่าเฉลี่ยลดน้ำไอ้ค่าลดน้ำจะมีเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเกิดเราจับได้ห้าครั้ง หมายความว่าเราจะได้เก้าสิบ แอล อี เป็นขั้นต่ำนะครับที่ค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่สองร้อยเก้า แอล อี นะครับ เพราะงั้นการจับอีกาห้าครั้งเนี่ยครับก็จะได้อยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่สี่ร้อยจนถึงที่ค่าเฉลี่ยเก้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บทั้งหมดเป็นค่าเฉลี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถสูงถึงยี่สิบสี่ได้ทั้งหมด นะครับเราก็จะได้อยู่ที่ ไอ ดี ละ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามองแค่ขั้นต่ำเลย ต่ำๆที่เราจะได้ถ้าศูนย์ถึงยี่สิบสี่แล้วเก็บอีกาครบห้าตัวนะครับก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อ ไอ ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่ายี่สิบสี่มีต้นไม้ไม่พอนะครับไปถึงยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้านะครับเราก็จะได้อยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสามนะครับ แล้วก็ถึงค่าเฉลี่ยก็คือถึง สองพันห้าสิบแปด นะครับ ครับอันนี้ก็คือจะเป็น ค่าเฉลี่ยกับค่าขั้นต่ำของ การรดน้ำต้นไม้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราไปหาเองนะครับก็จะเห็นได้ว่า นี่ครับมันมีแผนที่เยอะมากซึ่งเราไม่รู้เลยว่าตำแหน่งไหนเนี่ยมีข้อมูลต้นไม้อะไรบ้างนะครับ เราก็จะทำการช่วยในการสแกนหา พิกัดนะครับว่าหาต้นไม้อะไรตำแหน่งไหน ก็คือเราจะลดเรียกว่าไง ค่าเสียโอกาสนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีต้นไม้มีตำแหน่งนั้นอยู่นะแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราจะเสียกำไรที่เราพึงจะได้ ไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าไม่มีแล้วเราก็พยายามหานะครับเราก็อาจจะทำให้ อ่าเราไม่สามารถรดน้ำทันนะครับก็คือในแพทปัจจุบันนี้ เรามีเวลารดน้ำอยู่ที่ครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้คือทางตัวเกมมันแบ่งรอบให้เราเข้าไปเล่นได้ครั้งละชั่วโมงแล้วก็ต้องรออีกประมาณหกชั่วโมงนะครับถึงจะเข้าได้อีกครั้งหนึ่ง ของรอบของแต่ละคน เพราะงั้นการมีเครื่องมือนะครับแล้วก็ทำให้เรา สามารถ take profit ก็คือได้กำไรสูงสุดที่มันพึงจะได้ณเวลานั้นนะครับ ทำให้เราไม่เสีย โอกาสที่จะทำกำไรเพิ่มไป นี่คือสิ่งที่โปรแกรมเราให้ได้นะครับ ครับ ก็ ตอนนี้ก็คือ เรารดน้ำไปแล้วทั้งหมดห้าครั้งนะครับเราจะมาลอง ดูกันว่า ครับสามห้านะครับนี่ครับถ้ามีต้นไม้ใหม่มานะครับเราก็จะรู้ก่อนคนอื่นนะครับเราก็จะไป แย่ง เอากำไรมาก่อนนะครับ นะครับ อ่าถ้าสุ่มได้ก็จะได้ยี่สิบเจ็ด แอล อี นะครับ นะครับมันก็จะมี cooldown อยู่สิบวินะครับ นี่ครับเก้า แอล อี ดวงไม่มี เก้า แอล อี ครับ ครับ ยี่สิบเจ็ด แอล อี อืม ยี่สิบเจ็ด แอล อี ครับ นี่ครับ ต้นไม้ต่ำยี่สิบสี่ นะครับจะเห็นว่าตอนเราเข้ามาเรามีสามร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้เรา เกินทุนไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือไอ้ตรงนี้ครับเราก็สามารถเอาไปทำ กำไรต่อได้เรื่อยๆนะครับเราสามารถถอนไอ้ตรงนี้ออกได้เลยนะครับ แต่การถอนครั้งหนึ่งก็จะติดคูลดาวน์อยู่สามวันนะครับณแพทปัจจุบัน นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้คือเราลดครบหมดแล้วนะครับสิบห้าต้น ที่ต้นไม้ต่ำกว่ายี่สิบสี่นะครับ นี่ครับก็คือจากสามร้อยห้าสิบที่เราลงทุนซื้อของไปนะครับ ซื้อไปห้าสิบ เจ็ดสิบซื้อไปเจ็ดสิบ แอล อี นะครับ ก็คือก็สามร้อยห้าสิบลบเจ็ดสิบก็สองร้อยแปดสิบนะครับ ครับก็สามร้อยห้าสิบลบเจ็ดสิบครับสองร้อยแปดสิบ สี่แปดห้าศูนย์ลบสองแปดศูนย์นะครับก็คือตรงนี้เราจะได้กำไรมาสองร้อย ห้า แอล อี นะครับก็คืออยู่ที่สอง พี วี ยู นะครับตอนนี้ พี วี ยู ก็สิบ สิบสามจุดหกเจ็ดนะครับ สิบสามจุดหกเจ็ดห้าสอง สิบสามจุดหกเจ็ดห้าสองนะครับคูณด้วย สอง พี วี ยู คูณด้วยสามสิบสามนะครับเมื่อกี้เราก็ได้มาเก้าร้อยแล้วนะครับ นะครับอันนี้คือต้นไม้อย่างเดียวนะครับส่วนอีกานี้จะเป็นทรัพยากรที่ค่อนข้างแย่งกันเยอะนะครับมันจะมามันจะมาเป็นช่วงๆนะครับ ก็สิ่งที่เราทำได้ก็ไม่ใช่ว่าเราทำได้เจ้าเดียวก็จะมีคนอื่นทำอยู่แต่ก็เก็บเก็บไว้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้น อีกานี่เป็นสิ่งที่ต้องรอแล้วก็แย่งกันพอสมควรเลยครับแล้วก็ไม่การันตีว่าจะได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็คือเนี่ยครับรดน้ำต้นไม้เราครบแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องมือในการช่วยหาแล้วเราไป รดน้ำที่ ระดับอื่นนะครับแทนที่เราจะได้ขั้นต่ำที่เก้านะครับสมมติถ้าเกิดว่าเรา หา ต่ำกว่าสี่เก้ายังหาไม่ได้นะครับ เราไปลดที่ห้าสิบนะครับจะเห็นได้เลยครับว่าต่างกันครึ่งหนึ่งกำไรที่เราควรจะได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับหายไปแล้ว กำไรที่สมมติถ้าเกิดเราลดน้ำที่ต้นนี้ที่จุดสี่ห้านะครับผลต่างก็คือจุดสี่ห้าคูณทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับ ก็คือ หกสิบเจ็ดจุดห้า แอล อี นะครับก็เท่ากับ หนึ่งร้อย แอล อี จะเท่ากับหนึ่งนี่ครับอ่าตอนนี้มีอีกามานะครับ ลบเจ็ดเจ็ด ครับ ลบเก้าลบเจ็ด เจ็ดไม่ทัน ไม่ทันโอ้เร็วแล้วกัน ลบเก้าลบเจ็ดนะครับก็หกสิบเจ็ดจุดห้า อ่าก็คือหนึ่ง แอล อี นะครับมัน เนี่ยวิธีแรกก็คือหนึ่งร้อย แอล อี จะเท่ากับหนึ่ง พี วี ยู นะครับ เพราะงั้นตรงนี้ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า คูณด้วย หนึ่ง พี วี ยู ตีที่ สิบสามจุดหก ดอลนะครับ สิบสามจุดหก ดอลคูณสามสิบสามนะครับเราก็จะเสียเนี่ยครับกำไรพึงมีไปสามร้อยบาทนะครับ นี่คือและนี่คือขั้นต่ำนะครับนี่คือขั้นต่ำ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราโชคดีได้มากกว่านี้สามเท่า กำไรพึงมีก็คือจากที่จะเป็นสี่สิบห้านะครับก็จะกลายเป็น มากกว่า สามร้อยบาทที่เราจะได้นะครับ นี่คือ แค่ต้นไม้สิบห้าต้นนะครับยังไม่รวมอีกา แต่อีกาก็คือต้องแย่งกันหน่อยครับมันเป็นของดีราคาแพงหายากครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหาอีกาให้ดูสักตัวหนึ่งก่อนนะครับก็ อาจจะต้องใช้เวลาในการรอรอบอีการอบต่อไปนะครับ เวลาโปรแกรมทำงาน นะครับเห็นว่าอีกามาแล้ว ไป อืม ลบแล้วลบ เนี่ยฮะอีกาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โนคายพายไม่ทันครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะขั้นต่ำอยู่ที่ สิบแปด แอล อี ครับ อีกาหนึ่งตัว เพราะงั้นใครที่เล่นแล้วสงสัยว่าทำไมหาอีกาไม่เจอก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ขนาดมีตัวช่วยก็ยัง ต้องมือไวนะครับ แต่อีกขั้นหนึ่งต่อไปก็คือมันจะ มีการ อาจจะมีการส่งเรียกว่าไงครับ การหาอีกาอัตโนมัติ แต่ก็ต้องถึงก่อนถึงจุดนั้นก็ต้องพิจารณาดูอีกทีก่อนนะครับว่า จะใช้งานกันยังไง ก็คืออ่ะเราทำอีกาให้เห็นตัวหนึ่งแล้ว ก็จะได้เข้าใจนะครับว่าอีกาหน้าตาเป็นยังไงและเวลาเจอต้องทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็คืออีกาหนึ่งตัวเราได้ที่สามร้อย จากสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบก็ต้นทุนไปเจ็ดสิบนะครับ สองร้อยแปดสิบก็คือ สองจุดสามลบสองร้อยแปดสิบ เราได้มาสอง ร้อย แอล อี ได้ สองจุดสอง พี วี ยู นะครับ สิบสามจุดหก คูณสามสิบสาม นะครับ ตอนนี้เราได้มา หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเราถอนก้อนนี้ไป แล้วเพราะงั้นต้นทุนตรงนี้เรายังเหลืออยู่นะครับ เราก็เอาตรงนี้เล่นต่อไปเรื่อยๆได้ครับ เนี่ยคือเราถอนต้นทุนพร้อมกับรายออกไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นทรัพยากรที่เราเหลือในการเล่นครั้งต่อไปได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถถอนออกไปสร้าง ไอ ดี ใหม่ อีกก็ได้นะครับ แต่ที่ไอทางผู้พัฒนาเขาแจ้งมาก็คือเหมือนว่า หนึ่ง ไอ พี ได้ไม่เกิน สอง Account ที่ต้องเป็นคนละเครื่องนะครับ เราก็สามารถใช้พวก วี พี เอ็น ในพวกนี้ปลอม ไอ พี เอาได้นะครับ วี พี เอ็น ติดเบราว์เซอร์ก็จะมีอยู่เยอะแยะนะครับ พวก ZenMate อะไร Express วี พี เอ็น อะไรพวกนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถสแปม ไอ ดี ได้ แล้วก็การใช้งานนะครับ ช่วงแรกก็คือแต่ละคนที่ยังเข้า เข้าล็อกอินได้เหมือนกันนะครับ ทางทีมงานเราก็ยังมี ไอ ดี ไม่ครบทุกช่วงเวลานะครับ การดึงข้อมูลพวกนี้ต้องเอา ข้อมูลโทเค็นบางอย่างในการดึงนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้ที่การกด เอฟ สิบสอง นะครับ หรือว่ากดที่สามตุ่มนี้นะครับ ต่อไปที่เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยเครื่องมือพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็มาที่คุกกี้นะครับ มาที่ Marketplace นะครับ แล้วก็ก๊อปข้อมูลตรงนี้ครับ มาให้ทีมงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นโทเค็นสำหรับ ล็อกอินนะครับ ก็คือเวลาเราล็อกอิน Meta อ่าล็อกอินเว็บนี้ครับ มันจะมีโทเค็นนี้ แต่โทเค็นนี้ไม่ใช่ของ MetaMask นะครับ คือเอาไปก็ไม่สามารถล็อกอิน MetaMask ได้ ก็ถึงข้อมูลตรงนี้ถึงเอาไปก็ไม่สามารถ เข้า Plants versus. Undead ได้มาเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันอิงกับ MetaMask อีกทีหนึ่ง แล้วข้อมูลตรงนี้ก็คือเวลาถ้าเกิดว่าเราลบทิ้งแล้วก็ล็อกอินใหม่ครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เป็นสิ่งที่เรียกว่า session token นะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้บริการก็แล้วทางแอดมินยังไม่มีโทเค็นตรงนี้ณช่วงเวลานั้นนะครับ ก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ของทางแอดมินดึงข้อมูลอีกทีนะครับ ก็แนะนำให้เป็น ไอ ดี ที่แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เผื่อถ้าเกิดว่าทีมงานมันตรวจจับ อ่า ไอ พี ที่แบบว่าเหมือน Account เดียวเข้าต่าง ไอ พี นะครับ แล้วมันจะหาเรื่องแบนก็จะได้ ถ้าเกิดว่าเป็น ไอ ดี เปล่าๆนะครับ ที่แบบว่าเราเหมือนเอาเข้ามาวนตรงนี้แล้วเอาต้นทุนออกไปลงทุนใหม่นะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยเสียดายเรื่อง ไอ ดี ตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้มาขอขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการ ImHuman ของเรานะครับ ขอบคุณครับ